สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่แนนนะคะ อยู่ที่สวนหลังบ้านนะ
น่ากลัวจัง
<laughs> น่ากลัวใช่ไหมคะลูกมันรกแล้วต้นไม้ วันนี้จะมาพาเด็กๆมาเก็บน้อยนา
ไม่เมื่อก่อนไม่
น้อยนาเรา
เมื่อก่อนไม่มีต้นไม้เยอะขนาดนี้อ่ะ
ที่ปลูกไว้นะคะ อันนี้ตาวิปลูกไว้ให้กิน <laughs> ไว้เก็บกิน ปลูกไว้ก็จะมีพันธุ์นี้นะคะ จะเป็นเนี่ยสีม่วงๆก็จะรกหน่อย
พันทาซีเมีย
พี่ว่า นาวานาโน น้องนาโนนำทีมเลยค่ะ นี่ค่ะ ดกมาก เก็บไปแล้วบางส่วน เด็กๆ อันนี้จะเป็นน้อยหน่าพันธุ์สีม่วง ม่วง ต้นนี้ดกมากค่ะเพื่อนๆ ดู เอาอะไรมาดกขนาดนี้ แล้วก็เก็บยังไงเนี่ย อันนี้คือเก็บได้แล้วใช่ไหม
ใหญ่มาก
ครับ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวเราจะเอาไปบ่มนะคะ ต้องใช้เวลาสักสองสามวันนะลูก กว่ามันจะสุก เด็กๆชอบทานมาก ลูกนี้ใหญ่มาก อืม มันใหญ่มาก ลูกนี้ใหญ่มาก ชุบได้เยอะแล้วครับ ที่สวนหลังบ้านจะมีมะม่วงหาวมะนาวโหด้วยนะคะ
มะม่วงหาว มะนาวก็หมดไปเลย
โหเลยค่ะ จะมีอะไรเปรี้ยว
โอ้โห
เดี๋ยววันหลังแม่จะพา เดี๋ยวแม่ไปดูวิธีทำไอ้นี่ก่อน ดูในช่องแดงก่อนว่าวิธีทำ มะม่วงหาวมะนาวโหแช่อิ่มเป็นยังไง เดี๋ยวแม่จะมาเก็บ ไปทำให้ชิมกัน อันนี้ก็ดก มีน้อยหน่าก็มีน้อยนงพันธุ์นี้ด้วยนะคะ ลูกใหญ่มาก ลูกมันใหญ่มากอะ ตื้อลูกใหญ่มากเลย พันธุ์สีเขียวก็มีนะคะ รู้สึกว่าน้องจะยังไม่แก่แต่ก็ดกเหมือนกัน อาทิตย์หน้าน่าจะเก็บได้ ดกมาก เด็กมารอนั่งรอใต้ต้นมะพร้าว นั่งที่เปลเย็นดี เย็นเนาะลูกเนาะ
เย็นมากเลยค่ะ
เอ้ยเราได้แล้วค่ะ วันนี้เราได้แต่สีม่วงนะคะ สีเขียวเขายังไม่แก่นะ เดี๋ยววันนี้ขอบคุณที่รับชม พวกเราสามคนแม่ลูกนะคะ เด็กๆบ๊ายบายคุณผู้ชมก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบาย